สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสาน ทีมฆ่านักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ มื้อนี้สิมาเสนอเมนูเด็ดครับ ได้ปลาขาวมาครับมื้อนี้ครับ หามดแดงไว้ว่าสิก้อยปลา มาติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ คั่วตัดหัวออกเรียบร้อยนะครับ แหวฉี่แหวไส้ออกดีๆ นะครับ คั่วล้างน้ำ น้ำเกลือให้สะอาด แล้วมาใส่เขียงนะครับ ใส่เขียงทุบเป๊ะๆ แตกจักหน่อยหนึ่งก็ฟักนะครับ สับให้ละเอียดครับ ให้มุ่นๆ จักหน่อยไว้นะครับ โอ้ สำหรับเซียนเหล้านะครับ เอาเหล้าขาวมาใส่จักเป๊กหนึ่งเบรกหนึ่งนะครับ โอ้ ก้อยปลาเป็นวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ ทีมฆ่านักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ขอเสนอเมนูก้อยปลาครับ สับให้มันละเอียดครับ สับไปสับมาจนว่ามุ่นได้ที่พุ้นแหละครับ เฮาจั่งค่อยเอาไปใส่เกลือ หามดแดงมดหยังครับ ช่วงนี้ก็ไปหาฮังมดแดงครับ อาจจะสิเป็นปลาหยังครับ ปลาขาว ปลาขาว ปลาหยัง ปลาทุกอย่างครับ ก้อยได้ซุแนวครับ สำหรับผู้บ่มักกินดิบก็เอาไปคั่วไปหยังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสำหรับผู้นี้ก็มักของดิบของหยังแน่ครับ ดึกเหล้าขาวลงครับ อ้าว โรยเกลือครับ เรียบร้อย ไปหาฮังมดแดงครับ ตะเว็นก็ค่ำแน่เด้อ ใส่ฮอดหม้อแบตแยงเลยครับเนี่ย ได้ที่แล้วหม้อแบต มา มดแดงมาแล้วครับ โอ้ มีฮอดแม่เป้ง มีฮอดไข่ครับ ตงเลงตงเลงให้มันเข้ากันครับพี่น้องครับ กำคนให้มันเข้ากันครับ กำน้ำออกให้มันสะเด็ดพุ้นแหละครับ กำปั้นน้ำออกเลยครับ ซิมเบิ่งครับ นัว น้ำไหลจากเลย ปั้นน้ำเลยครับ ปั้นออกเรียบร้อย จวกพุ้น เป็นน่ากินนะครับ ส้มห้วยๆ นะครับ ดึกเหล้าขาวมาสองเป๊กแล้วก็ซิมเบิ่งก็ได้ที่นะครับ เขย่าเขย่าจักหน่อยหนึ่งนะ ไปหาข้าวคั่วหัวหอมครับพี่น้องครับ ผู้ลางคนก็ได้ครับ บักพริก ข้าวคั่ว หัวหอม ผู้ลางคนก็เอาชูรสใส่ คนตรงเลงตรงเลงก็เป็นใส่ผักได้เลยครับ เป็นพร้าครับ ก้อยแบบหนึ่งเขาเอิ้นว่าพร้าครับ บ่ได้ใส่ข้าวคั่วกับบักพริกเด้ครับ ใส่แต่ผักซื่อๆ ชูรส คนตรงเลงตรงลงนะครับ บางคนก็มักแบบนั้นครับ ผู้ลางคนก็คนให้มันเข้ากันครับ มักก็มักบ่คือกันนะครับพี่น้องครับ ก็พริก ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่น โรยแล้ว บักพริกสดแดงๆ คนให้เข้ากันครับ ได้ที่ครับ ตรงลิงตรงลิงได้ที่นี่ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก้อยปลาขาวครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาหาผักมาครับ ผัก นี่ครับ ผักมากินกับผักกอก ผักตูมครับ ผักตูมไต้หวัน ผักตูมบ้านเฮาครับ ผักเม็ก ผักยอดหว้านะครับ เข้ากันครับ เพิ่นจักแซ่บคักอีหลีก็เอาตะไคร้ครับ หั่นตะไคร้กระเทียมลงครับ ดับคาวดับกลิ่นนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ ช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ร้องไห้กำสวน